อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสัทธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควา ติ ลูกขอถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แม้ครั้งที่สองก็ขอถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แม้ครั้งที่สามก็ขอถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ขอโปรดจำลูกว่าอยู่ใต้การปกปักรักษาและอานุภาพแห่งพระองค์ ลูกขอถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ขอนอบน้อมแด่พระมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายมีพระศรีอริยเมตไตรเป็นอาทิ พระอวิโลกิเตศวร มัจฉุศรีกสิติคัน ขอนอบน้อมแด่เทวดาผู้ทรงธรรม มีท้าวสักกะเทวาธิราช ท้าวจตุมหาราชิกาทั้งสี่ พระยายมราช ขอนอบน้อมแด่เทวดาผู้เป็นพระริยบุคคล และพรหมผู้เป็นพระริยบุคคล และเทวดาและพรหมผู้ทรงธรรมทั้งหลาย ขอนอบน้อม และนมัสการไปที่หลวงปู่ดูหลวงปู่ทวด หลวงปู่โตพรหมรังสี ขอนอบน้อม ไปยังครูบาอาจารย์ชั้นสูง และคุณธรรมสากลทั้งปวงที่มีในอนันตรจักรวาลนี้ โปรดจำไว้ว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้อยู่ใต้การปกปักรักษาและดำเนินรอยตามมรรคของท่าน เพื่อมุ่งเข้าสู่พระนิพพานเป็นที่หมายสุดท้าย มีความบริสุทธิ์เป็นเป้าหมายสูงสุด หากข้าพเจ้า ได้ประมาทล่วงเกิน ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณธรรมฝ่ายสูงสากลทั้งหลายทั้งปวง พระมหาโพธิสัตว์ ผู้มีคุณ ทุกดวงจิตดวงใจด้วยกรรมอันน่าติเตียนและไม่สมควร ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี กรรมอันน่าติเตียนเหล่านั้นที่ประมาทพลาดพลั้งไปแล้ว ข้าพเจ้าขอขมาในทุกข้อทุกกรณี ขอท่านทั้งหลายโปรดรับการขอขมา ขออโหสิของข้าพเจ้านี้ด้วยเถิด และขอน้อมนำการขอขมาและอโหสินี้ เป็นอภัยทานถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอกรรมนี้จงสิ้นสุดเถิด ลูกขอขอบคุณ อานุภาพความดีงามและความบริสุทธิ์แห่งพระรัตนตรัย พระมหาโพธิสัตว์ เทพดาผู้เป็นพระอริยบุคคล เทพดาผู้ทรงคุณธรรมสูง ลูกขอขอบคุณและขอยินดีต่อคุณธรรมสากลทั้งปวง ยินดีต่อผู้ที่กำลังทำความดีอยู่ในขณะนี้ทั่วทุกมุมโลกและอนันตรจักรวาล ผู้ใดเจริญความดีในบุญกิริยาวัตถุ10อยู่ ผู้ใดกำลังเข้าสู่มรรคแห่งความบริสุทธิ์อยู่ ลูกขอยินดี ขอยินดีด้วยทุกกรณี และขอขอบคุณในคุณธรรมฝ่ายสูงสากลทั้งหลายทั้งปวง และลูกขอขอบคุณวิริยะอุตสาหะกำลังใจของตนเอง ที่มีความมั่นคงพอให้ลูกได้สามารถปฏิบัติธรรม และเจริญอยู่ในมรรคแห่งความดีงามได้ ลูกขอบคุณทุกลมหายใจที่ตัวเองมีชีวิตอยู่ในวันนี้ ให้ตัวเองได้สามารถที่จะยืนหยัดได้แก้ไขความผิดพลาดในอดีตและได้ทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกขอขอบคุณ ลูกขอยินดี ขอบคุณ ยินดี ขอข้าพเจ้าจงเป็นสุข เป็นผู้ไม่มีทุกข์ ไม่มีพยาบาทและเบียดเบียน ไม่มีภัยเวร สุขสงบสว่างสันติ ทรงปัญญา ขอข้าพเจ้าจงเป็นสุข เป็นผู้ไม่มีทุกข์ ไม่มีพยาบาทและเบียดเบียน ไม่มีภัยเวร สุขสงบสว่างสันติ ทรงปัญญา ขอข้าพเจ้าจงเป็นสุข เป็นผู้ไม่มีทุกข์ ไม่มีพยาบาทและเบียดเบียน สุขสงบสว่างสันติ ทรงปัญญา ขอใจทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด ใจทั้งปวงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ ไม่มีพยาบาทและเบียดเบียน ไม่มีภัยเวร สุขสงบสว่างสันติ ทรงปัญญา ขอใจทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด เป็นผู้ไม่มีทุกข์ ไม่มีพยาบาทและเบียดเบียน สุขสงบสว่างสันติ ทรงปัญญา ขอใจทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด เป็นผู้ไม่มีทุกข์ ไม่มีพยาบาทและเบียดเบียน สุขสงบสว่างสันติ ทรงปัญญา ขอใจทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด ขออำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายคุณธรรมฝ่ายสูงสากลทั้งปวง จงบันดาลอานุภาพบุญอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าอานุภาพแห่งพระอริยสาวกพระมหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย เทวดาผู้เป็นอริยะทั้งหลาย คุณธรรมฝ่ายสูงความดีงามสากลทั้งปวง จงหลั่งไหลมาที่ตัวข้าพเจ้า ขจัดภัยเวรปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดกับข้าพเจ้าในเรื่องหนึ่งเรื่องใดอันเป็นความทุกข์อยู่ในขณะนี้ ขออุปสรรคและปัญหานั้น จงผ่านพ้นไปได้จงเสื่อมสลายไปด้วยอำนาจพระรัตนตรัยพระมหาโพธิสัตว์คุณธรรมฝ่ายสูงสากลทั้งหลายทั้งปวง ความเจริญทั้งปวงจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าเถิด ความสงบและสันติสุขทั้งหลายทั้งปวงความสำเร็จทั้งปวงจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าเถิด การอันข้าพเจ้าปรารถนาแล้วโดยชอบธรรม จงสำเร็จผล ทุกประการ การอันข้าพเจ้าปรารถนาแล้วโดยชอบธรรม จงสำเร็จผล ทุกประการ การอันข้าพเจ้าปรารถนาแล้วโดยชอบธรรม จงสำเร็จผล ทุกประการเถิด มันคิดแบบนี้ใช้เวลาไม่ถึง10 นาที ทุกวันวันละ5 เวลาเช้าตื่นนอน สาย 10 โมง บ่ายโมง 4-5 โมงเย็น และก็ก่อนนอนนะครับและถ้าคนไหนที่กำลังฝึกฝนจิตใจของตัวเอง ก็หมั่นคิดแบบนี้ทุกๆต้นชั่วโมงในช่วงเวลากลางวันที่เรามีสติอยู่นะครับจนกระทั่งเรานอนหลับเลย พอสติเรามั่นคงขึ้น พลังใจเราดีขึ้น เราสงบขึ้น ชีวิตต่างๆของเราภายนอกที่วุ่นวายมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามจิตใจของเราที่มีความสงบ นี้ให้เป็น รูปแบบพื้นฐานไว้สำหรับท่านไหนจะไปประยุกต์นะครับให้เหมาะกับตนให้เหมาะกับคำอธิษฐานตนก็สามารถทำได้เลยนะครับ